วันนี้ผมจะพามาดูตัวแต่งเต็มท็อปสุดของรุ่นนะครับ จะเป็นตัวอะไรมาดูกันนะครับ นี่นะครับสี่ประตูยกสูงสีเทาแลมโบขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน V-Cross ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ แต่งเต็มทั้งลำนะครับพี่อันนี้โคตรสุดนะฮะแต่งชุดแต่งก็เป็นแสนแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นเด็ดให้อีกด้วยครับ วันนี้ลูกค้าถือแบงค์สิบมาออกรถกับผมนะครับ ไปออกใหม่นะฮะประมาณล้านสองนะครับ วันนี้ถือแบงค์สิบมาหาผมนะครับ ชุดแต่งมูลค่า หนึ่งแสน ส่วนลดอีก หนึ่งแสนนะครับ รับไปเลยวันนี้มูลค่า สองแสน บาทนะครับ เอาแบงค์สิบออกรถไปออกใหม่ป้ายแดงครับ ดาว สอง สามแสนแน่นอนนะครับ V-Cross นะครับ มาวันนี้ครับแบงค์สิบแบงค์เดียวจบครับ ซื้อคนเดียวบัตรใบเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ เอกสารครบวันเดียวอนุมัติรู้เรื่องครับ มาดูกันว่าได้ชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับสติกเกอร์หน้ารถกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่ครับ แม็กฮะแม็กใหม่ยางใหม่ออฟโรดใส่มาให้สวยๆ ซุ้มล้อนะครับนี่ฮะรอบคันครับ โอ้โห ชุดแต่งมูลค่าประมาณแสนหนึ่งนะพี่นะ ตีกลางๆประมาณนี้นะครับ โคตรสวยนะครับ เป็นสีใหม่ด้วยสีเทาแลมโบครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ กันชนหน้ากันชนหลังมีมาให้ครบนะครับ เป็นสี่ประตูยกสูงเหมาะสำหรับสายลุยนะครับนี่ฮะข้างหน้าข้างในนะครับ โคตรสวยคอนโซลหน้านะครับ เป็นสีดำตัดกับน้ำตาลตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอสัมผัสโปรเจคเตอร์นะครับนะพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้นะฮะแอร์ออโต้นะครับ โคตรสวยคันนี้ โอ้โห ใหม่เอียบครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าออกใหม่ล้านสองครับ วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้ เอาไปเลยครับ เหลือประมาณ เก้าแสนกว่าบาทครับ รถประมาณปีหนึ่งนะครับ ไมล์ประมาณ สองหมื่น ส่วนลดเอาไป สามแสนถึง สี่แสนประมาณนี้เลยนะครับ แต่งให้เต็มพร้อมไม่ต้องดาวเพิ่มนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำวันเดียวอนุมัติรู้เรื่องนะครับ ของเราเต็นท์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับพี่นะฮะมีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ หรือแชทไลน์มาคุยกันก่อนนะครับ ที่ ไอ ดี Line at พี โอ พี เค เค ครับ กับโปร สิบ แลกแสนครับผม สวัสดีครับ